สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ก็จบลงไปแล้วนะ ฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เก็บคะแนนแรงกิ้งระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติลาว ก็อย่างที่รู้ๆกันดีครับ ไทยอันดับเหนือกว่ามาก ไทยอันดับ 96 ของโลก ส่วนลาวอันดับ 187 ของโลก เกมนี้ถ้าไทยชนะลาวได้คะแนนก็จะบวกไม่เยอะนะบวก 2 ประมาณนั้น แต่ถ้าเสมอคะแนนก็จะลบประมาณ 2 แต่ถ้าแพ้แล้วก็คะแนนลบบานตะไทยลบประมาณ 7-8 คะแนน ก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าอิชิอินั้นใช้ผู้เล่นชุดใหม่เพื่อเตรียมทีมไปแข่ง AFF ปลายปีนี้ จะเรียกว่าชุด B ก็ไม่เชิง อย่างชุดที่เจอกับเลบานอนนั่นน่ะเรียกว่าชุด B ก็น่าจะเหมาะกว่า แต่ว่าชุดที่เจอกับลาวนี่น่าจะเรียกว่าชุด C ก็ว่าได้นะ จากเกมที่เจอกับเลบานอน มาเกมนี้ตัวจริงอิชิอินี่เปลี่ยนยกทีมเลย เหลือไว้เพียงนิติพงษ์เสลานนท์เพียงคนเดียวที่ยังเป็นตัวจริงในชุดที่เจอเลบานอน ที่เหลือก็เป็นตัวสำรองจากชุดที่เจอเลบานอน แม้กระทั่งผู้รักษาประตูเองก็เช่นกัน จากตรงนี้อิชิอิก็น่าจะอยากให้ทุกคนได้ลงสัมผัสเกมในการเป็นตัวจริงให้ครบทุกคน ตั้งแต่เริ่มเกมมาไทยก็เป็นฝ่ายบุกเป็นฝ่ายครองบอลอย่างเหนือกว่าชัดเจน เปอร์เซ็นต์การครองบอลนั้นก็แทบจะเทียบกันไม่ได้เลย ไทยครองบอลไปประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลาวก็มีแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือลาวมาอาศัยอุดเป็นหลักนะ ตั้งรับเป็นหลักแล้วก็รอโต้กลับ แต่เกมการตั้งรับของลาวนั้นทำได้ดีทีเดียว ไทยไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย ได้แต่การครอบครองบอล เกมส่วนใหญ่บอลส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ทางแดนลาว แต่ไทยก็ทำอะไรไม่เด็ดขาดทั้งการโจมตีการเข้าทำต่างๆนานา ยิงก็ยังติดติดขัดขัดยิงข้ามคาน ก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆเหมือนตอนที่เจอเลบานอนนั่นแหละครับ ก็คือยิงไม่คมเอาซะเลย แต่วันนี้เกมกับลาวมีอีกหนึ่งอย่างที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือการส่งคืนหลังโดยไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นกองกลาง ไม่ว่าจะเป็นกองหลังเองก็เช่นกัน บางทีบอลอยู่ในแดนลาว แต่กลับส่งว่าอิชิอิต้องการลองตัวใหม่ๆ เพื่อใช้ในชุดลุยศึก AFF แต่จากตรงนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันยังทดแทนกันไม่ได้นะครับ การที่จะไปลุยใน AFF ถ้าหากทำได้เพียงเสมอลาวแล้วก็ใน AFF นั้นยังมีทีมที่โหดๆกว่าลาวอยู่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วผู้เล่นชุดนี้นะที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยก็จะเป็นทางด้านขวานะไม่ว่าจะเป็นนิติพงษ์หรือว่าแรกนี่ช่วงทดเวลานี่ลาวก็กระหน่ำบุกไทยเหมือนกันเล่นเอาไทยเป๋ไปเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่เอกนิษฐ์ปัญญาไม่สามารถทำประตูได้ ลูกนี้ก็น่าได้เมตรเชียว จบครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 นี่โอ้โห คิดว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับไทยละลาวมาเล่นแบบนี้ แล้วก็จังหวะนี้เองในครึ่งหลังนาทีที่ 59 นาทีที่ 60 นะ วิลเลียมเวเดเชอร์ส่งให้เสกสรรลาสุดเลย นั่นก็คือลูกเนี้ยจากสุพนัทเหมือนตาที่ว่าเปิดบอลไปให้ทางด้านวรชิต วรชิตนี่หนึ่งๆหน้าประตูเลย แต่ว่ายิงไปชนคานซะงั้น โอ้โห ลูกนี้ น่าได้เป็น 2-0 มากครับ โอ้โห ชนคานสนั่น เกือบจะเป็นลูกที่สวยและสมบูรณ์อีกลูกหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าลูกนี้ แต่ว่าจบสกอร์ได้ยังไม่เฉียบคมพอ ไทยนำได้ไปแค่ 9 นาทีเท่านั้นแหละครับ บุญพระจันทร์กัปตันทีมหมายเลข 17 ก่อนหน้านั้นในเกมนี้ไทยก็มีโอกาสวอลเล่แบบนี้เหมือนกัน แต่มันโด่งเหินข้ามคานไปสักไกล แต่ดูลาวสิครับ โอ้โห เข้าข้อดีเหลือเกิน จังหวะและทิศทางรวมถึงน้ำหนักทุกอย่าง โอ้โห ลงตัวมากๆเลยลูกนี้สวยลา แต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ ไม่สามารถเก็บจากตรงที่ทดเวลานี้ได้ ส่วนลุงรัฐนี่ก็เป็นจอมสัมปทานลูกนิ่งในเกมนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมทั้งซ้ายทั้งขวา รวมถึงลูกตั้งเตะฟรีคิกต่างๆ ลุงรัฐเหมาหมด ก็เป็นอันว่าจบเกมนะ ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติลาว ทีมที่อันดับโลกต่ำกว่ามากทำให้ทีมชาติไทยนี่โดนตัดคะแนนไปประมาณ 2 คะแนน ตอนนี้ไทยก็ยังอันดับคงที่อยู่ 96 นะ แต่ต้องดูผลของอันดับทีมที่อันดับโลกที่ 97 98 99 ด้วย ถ้าเกิดเขาทำผลงานได้ดีนะ ชนะกันทุกทีมนะ 3 ทีมนี้ถ้าชนะกันทุกทีมนะ ไทยอาจจะล่วงไปอยู่ที่อันดับที่ 100 เลยก็ว่าได้ ก็จะมีเบลารุส โคโซโว โมซัมบิกนะ หลังจบเกมก็มีคอมเมนต์จากแฟนบอลชาวลาวมากมาย ชาวลาวนี่ต่างชื่นอกชื่นใจดีใจที่สามารถเอาเสมอทีมชาติไทยได้ เป็นการมาเสมอทีมชาติไทยถึงแบบประมาท คอมเมนต์ลาวอีกคนหนึ่งมาบอกว่าปังปังมากวันนี้ทุกคนเล่นเกมรับได้ดีมาก เล่นกับทีมชาติไทยก็ต้องเล่นให้ได้แบบนี้ คอมเมนต์ชาวลาวถัดมา ดูถูกลาวดีนัก เป็นยังไงล่ะชาวไทยทั้งหลาย 555 ครับนี่คือคอมเมนต์ชาวลาวบางส่วนนะครับ อ้าว จบแล้วครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเกมเมื่อคืนไทยกับลาว คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ